เผยสิ่งสุดท้ายที่อาชิขอให้ทำเพื่อมิย่าก่อนเลิกกัน ฟลุกเกริกพลได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉถึงกรณีประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้หลังเพจดังออกมาชี้เป้า คู่รักวัยทีนเลิกกันแล้วเพราะฝ่ายหญิงจับได้ว่าฝ่ายชายทักไปคุยไกลหน้ากากผักขมปีจนโบชยาดา ออกมาชี้แจงทันทีว่าข่าวเรื่องลูกชายจีบสาวไม่เป็นความจริงในขณะที่ทางด้านของครอบครัวของพีท ทองเจือยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยในหนึ่งของการสัมภาษณ์ฟลุกเผยถึงสิ่งสุดท้ายที่อาชิขอให้ทำเพื่อมิย่าก่อนเลิกกันว่า อาชิเสียใจมากหลายคนอาจจะได้เห็นภาพงานที่เราจัดให้ ก็คือเป็นงานที่อาชิขอให้พ่อปิดร้านโอมากาเสะให้แล้วก็นั่นแหละ อาชิกินไปร้องไห้ไปทุกชั่วโมงก็จะมีจังหวะอยู่ดีๆก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นเด็กแบบเซนซิทีฟ นาตาลีกล่าวเสริมว่าเขาอินมากตั้งใจมากทุกอย่างทำนู่นทำนี่ให้แฟนอะค่ะพอวันหนึ่งมันจบ เขาก็เสียใจ